สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับ Random นะคะ กับหัวข้อ บททดสอบที่ต้องทำ บททดสอบที่ต้องทำนะคะ ทำสมาธินะคะ วันนี้ไม่ต้องเลือกการ์ดไพ่กองไพ่นะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะเลือกให้เป็นสำรับ นะอาจจะสำรับเดียวหรือจะหยิบเพิ่มดูตาม feel ตามพลังงานเลยนะคะ ทุกคนทำสมาธินะ ขอให้ได้ข้อความ guideline แนวทางที่ตรงกับสิ่งที่คุณจะต้องรู้อยากรู้ หรืออาจจะไม่รู้ว่าต้องรู้อะไร เดี๋ยวจะได้รู้นะคะ อะขอดับเทียนกัน <laughs> อ่ะมาทำสมาธิ ดูซิว่าวันนี้ บททดสอบที่ต้องทำของคุณ นะ คืออะไร อ่านโดยรวมหน้าไพ่โดยรวมพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงกับใครก็ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ บททดสอบที่ต้องทำ โอ้ เปิดมาปุ๊บก็เป็น ขาดแคลนขัดสน ไม่พอกินไม่พอใช้ หรืออาจจะมีเงินมีทองดี แต่ไม่รู้จะทำอะไร มันเป็นฟีลเหมือน ต้องการเปลี่ยนแปลงจากนี้จากสิ่งที่เป็นอยู่ ถ้าใครขัดสนอยู่ก็ต้องการเปลี่ยนแปลงเลิกขัดสนทำอย่างไรล่ะ เนี่ยบททดสอบที่ต้องทำ แก้ไขเรื่องของความขัดสน หรืออาจจะไม่ได้ขัดสน แต่ไม่รู้จะทำยังไงจะพัฒนาต่อไปอย่างไรดี อืมมันก็อยู่ในฟีลเดียวกับขาดแคลนขัดสน หรืออาจจะแบบ ไม่รู้หนทางเนาะ อืมไม่รู้หนทาง บททดสอบที่ต้องทำก็คือต้องลุย ต้องทำแต่ทำอะไร ห้าเหรียญอัศวินเหรียญ อาจจะต้องเริ่มจากการที่เรา เลิกคิดขาดแคลนก่อน เลิกคิดในสิ่งที่มันอยู่ในมืออยู่ตรงหน้าจะทำอย่างไร เพราะต่อให้มันอยู่ในมือเรา มันอยู่ตรงหน้าเรา มันก็อยู่นอกร่างกายเรา อยู่นอกจิตใจเรา เพราะฉะนั้นอัศวินเหรียญกำลังจะสื่อสารว่าให้กลับมาดูที่ตัวเองสิ เลิกดูทรัพย์สิน ความรวยความจนข่าวสาร ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ภายนอกวางให้หมดทิ้งให้หมด แล้วลองกลับมาดูที่ ร่างกายเรา ศักยภาพเราความสามารถเรา นะคะ สิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เราเหลืออะไรที่ถ้าเราไม่นับตัวเงินตัวเลขตัวเงิน หรือความขัดสนความต้องรวยต้องจนอะไร เราลองดูที่ตัวเรา วางโลกเอาไว้กัน ดูว่าเราเป็นใคร เรามีอะไร เราเป็นอะไร เราทำอะไรได้ นะคะอัศวินถือเหรียญคือการกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันคือตัวเราอะรู้สึกอะไร คิดอะไร เป็นอะไรอยู่ นะคะ อืม พิจารณา ลองหาแนวทาง ลองหารากฐาน ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ คุณลองหยุดคิด สต็อปบางอย่างแล้วหยุดคิดพิจารณาแล้วลองดูว่าอะไรคือความ ที่คุณ อยากทำจริงๆ เป้าหมายคืออะไร ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมั่นคง มันมีรากมีฐาน นะคะ ในความสัมพันธ์ก็ตาม ในครอบครัวก็ตาม ในการงานก็ตาม การเรียนการศึกษาอะไรก็ตาม เนี่ย คุณต้องการความมั่นคงแล้วอะไรกันล่ะ ที่จะทำให้ฉันมั่นคง ความรวยจริงเหรอ แล้วฉันต้องวิ่งวุ่นทำอะไรจนกว่าจะรวยนะ ระหว่างจะไปถึงรวยนั่นแหละค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรามั่นคงจริงๆ มันไม่ใช่ความรวย เพราะรวยได้ก็หมดได้ มีได้ก็หมดได้ ใช่ไหม เรามีเข้ามามันไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอด มันต้องใช้ออกไป แล้วเราก็ต้องหาอีกอะ มันไม่ได้มั่นคงจริงๆนะคะ ความรวย มันก็เป็นแค่เครื่องประดับ เครื่องหลอกล่อในโลกเท่านั้น แต่ความมั่นคงจริงๆ คือมันจะต้องสม่ำเสมอเสถียร มีมาเรื่อยๆ ลดลดเพิ่มเพิ่ม มีเข้ามีออก แต่ว่ามันไม่ได้ขัดสน มันต้องเลิกขัดสนให้ได้ นะคะ บททดสอบที่ต้องทำ การรักตัวเองให้มากพอ เติมเต็ม ตัวเองด้วยความรู้ อะไรที่เราไม่รู้ ลอง ไปรู้ อะไรที่เรายังไม่เคยทำให้ตัวเอง ลองกลับมาทำให้ตัวเอง นะคะ ลองพัฒนาตัวเอง เติมความรู้ แล้วก็จัดระบบระเบียบในสิ่งที่เราจะต้องทำจริงๆ เราอาจจะขัดสน เพราะว่าเรา เราทำหลายอย่างหรือเปล่า เราเคยวิ่งวุ่นตามโลกลองไปหมดทำไปหมดหรือเปล่า มันเลยรู้สึกไม่มั่นคง มันไม่ใช่สักที เพราะฉะนั้นการกลับหันกลับมา โปรเทค ตัวเองปกป้องตัวเองหาจุดยืนตั้งมั่นในให้ตัวเองก่อน หาหลักให้ตัวเองได้ยืนได้ได้ตั้งขึ้นมาก่อน นะคะ อืม ไม่ใช่แบบนั่งเศร้าอ่ะ เราจะต้องลุกขึ้นมาเลิกเศร้าก่อนอันดับแรก เลิกเครียดเลิกคิดมากก่อน บททดสอบที่ต้องทำ คือเรื่องของการปรับตัวเองจากการ คิดขัดสน บางทีไม่ขัดสนจริงก็ไปคิดให้มันขัดสน หรือบางทีขัดสนจริงๆก็เพราะเราคิดนั่นแหละ มันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เออ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแก้เรื่องนี้ เพราะความขัดสนนะ ต่อให้รวยก็ขัดสนได้ ต่อให้ไม่รวยอยู่แล้วก็ยิ่งขัดสนไปกันใหญ่ ความขัดสนคือ ปัญหาหลักๆในโลก ไม่ว่าจะมีครอบครัวดี แฟนดี ความรักความสัมพันธ์ลูกเต้ามีอะไรดี มีเพื่อนฝูงสังคมการงานดี ความขัดสนก็เป็นปัจจัยหลักๆเพราะถ้าไม่กลัวการขัดสนการเงินหมดคุณจะไปวิ่งดิ้นรนทำมาหากิน action จะไปอยากมีคู่ครองครอบครัวช่วยกันสร้าง พอเอามาจริงๆอาจจะไม่ได้ช่วยดั่งใจ อาจจะไม่ได้หรูหราอย่างละครนิยายในฝัน เพราะฉะนั้นการเป็นก้าวไม้เท้ากันกลับมาทำด้วยตัวเองตั้งหลักตั้งมั่นด้วยตัวเองแม้ว่าจะมีคู่อยู่หรือโสด คุณกลับมาทำด้วยตัวของเราเองอะ งานเดี๋ยวมันจะดีขึ้น นี่คือบททดสอบที่อาจจะต้องทำก่อนด่านแรกนะคะ โอ้โห สติเรื่องของสติเรื่องของ การทำสมาธิก็มีผลนะคะ เราอาจจะไม่ต้องหูถึงขั้นทำสมาธิเข้าฌานเข้าญาณปฏิบัติบวช ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็แสดงว่าคุณจะไม่ได้อยาก ทำบททดสอบแล้วแหละ คุณก็อยากละ ละทางโลกแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีถ้าถ้ามีเจตนาแบบนั้น แต่ถ้าไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น การทำสมาธิให้คุณมีสติ มีสัมปชัญญะ การดำเนินชีวิตได้โดยที่คุณก็ไม่ได้เอาโลกิยะหรือทางหลงไหลอวิชชามาเป็นข้ออ้างในการว่าเนี่ยดำเนินชีวิตต้องวิ่งวิงวอนขอพร อันนั้นจะเป็นเรื่องของหลับไหล เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในโลกได้อยู่เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติจิตวิญญาณให้พัฒนาเติบโตไปด้วยเพราะ High Priestess คือนักบวชชั้นสูง การรู้เรื่องข้อผิดพลาด การรู้บาปรู้บุญรู้สองสิ่งสองด้านนะคะ สิ่งนี้เป็นบททดสอบที่คุณต้องมาทำก่อนเรื่องของการเคลียร์เรื่องของความคิด เรื่องของจิตวิญญาณโลกภายในของคุณ เพราะโลกภายในของเรานั่นแหละเป็นตัวกำหนดภพชาติ โลกภายในของเรานั่นแหละ พลังงานด้านความคิดของเรานั่นแหละ คิดให้เราสร้างกรรมดีหรือไม่ดีก็ได้นะคะ แล้วผลิต กรรมดีกรรมไม่ดีออกมาจากเราผ่านคำพูดผ่านการกระทำได้หมด เพราะฉะนั้นการพิจารณาตัวเอง การมีสติการ มีสมาธิในตัวเอง คุณจะได้คำตอบฟังเสียงภายในเยอะๆ คุณจะเจอคำตอบ สิบถ้วย ความสุขอยู่ในเรานะคะ ไม่ได้อยู่ข้างนอก วิ่งตามหาข้างนอกเท่าไหร่ ได้แค่ชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีมาหมดไป มีสั้นมียาว ไม่มีอะไรถาวร ตลอดไปนะคะ แต่จะถาวรตลอดไปได้คือเราสร้างจากข้างในของเราเอง หมดก็เพิ่มมาใหม่ หมดก็เพิ่มมาใหม่ สร้างได้ตัวเอง จากการได้เป็น High Priestess ทำสมาธิ ฝึกสร้างพลังงานจิตใจให้เข้มแข็ง พลังงานจิตวิญญาณความคิดที่ถูกต้องตรงจริง องค์ความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ จะทำให้คุณมีความสุขจิตวิญญาณของคุณจะถูกชำระล้างแล้วเต็มที่สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ บททดสอบที่ต้องมาทำ โอ้โห สิบถ้วย งานสมาธิขึ้นมาสามใบเลย สงสัยจะต้องฝึกแล้ว ถ้าใครที่ไม่ชอบอาจจะลองฝึกสนุกสนุก หาอะไรที่เป็นสมาธิ ให้คุณเกิดสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่โฟกัสกับอะไรบางสิ่งบางอย่างจากงานเขียนร้องเพลงแต่งเพลง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแน่วแน่อยู่กับบางสิ่งบางอย่าง เนี่ยจะเกิดสมาธิเกิดเสียงในจิต เกิดเสียงปิ๊งแวบเกิดการชักนำนำพา เนี่ยง่ายๆ แล้วค่อยๆฝึกเป็นการสมาธิที่เริ่มหลับตาดูลมหายใจ ดูสมถะ วิปัสสนา หรือจะเป็นสมาธิจักระ หรือจะเป็นสมาธิเชื่อมต่อ higher self ค่อยๆไต่ระดับไป เพราะงานสมาธิออกมาสามใบ ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าบททดสอบที่ต้องมาทำคือต้องมาเจอมาทุกข์มาวิ่งวุ่นแล้วต้องกลับเข้ามาในงานภายใน ต้องกลับเข้ามาภายในนะคะ ชัดเจนมากบททดสอบที่ต้องมาทำคือเคลียร์เรื่องของความคิดขัดสนขาดแคลนยากจนรวย พอกินไม่พอกิน ขาดความรักวิ่งตามสถานการณ์ข้างนอก อยากได้อยากมีเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อยากถูกหวยอยากรวยต้องทำอย่างไร พลังงานเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมด ลองย้อนคลิปแล้วจดก็ได้ นี่คือพลังงานของความคิดของคนที่เป็นมิติที่สาม ไม่ผิดไม่ถูกเพราะเราทุกคนเป็นมาก่อน แต่พอเราตื่นรู้แล้วเราต้องตื่นรู้เนี่ยสามใบนี้คืองานมิติที่สี่คืองานภายใน งานจิตวิญญาณ ความมืดความสว่าง ความทุกข์ความสุข การตื่นรู้หลับไหล การยกระดับจิตหนีมิติสี่ไปมิติที่ห้า ภาพมายาสมมุติ เกมโลกทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานจิตวิญญาณคือมายาไม่มีอยู่จริง เนี่ยอะไรพวกนี้คืองานมิติที่สี่ High Priestess คือคุณต้องตื่นรู้จากมิติที่สาม ยกระดับตัวเองมา ฝึกสมาธิ ฝึกการวางโลกและเข้าภายใน สิบถ้วยคืองานภายในล้วนๆ แล้วจิตวิญญาณคุณต้องฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝน จนเป็นเก้า เลขเก้าคือ Hermit นะ อันนี้คือ Hermit ฤาษีจำศีลคือการปฏิบัติอยู่ในใจตัวเอง ทบทวนตัวเอง ปฏิบัติธรรมก็ได้ ถือศีลก็ได้ ปฏิบัติศีล ปฏิบัติอะไรก็ได้ ตามศาสนาใดก็ได้ ไม่ปิดกั้น เป็น oneness หยิบแต่แก่นมาใช้ เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ทั้งสองใบเลยนะคะ คือ High Priestess และ Hermit เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ฤาษีผู้ชายกับพระ เอ่อ นักบวชผู้หญิง และสิบถ้วยอยู่ตรงกลาง คือต้องตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณให้มาก ให้ได้มากที่สุด ตื่นให้ ให้มากที่สุดอะค่ะ เพราะสิ่งที่คุณเจอมาตอนนี้มันคือภาพมายา คือบทบาทที่คุณจะต้องลงมาเล่น มันเป็นเกม มันเป็นการสมมุติ เออ สมมุติทั้งหมดนะคะ สมมุติจนเหมือนจริง บททดสอบที่ต้องมาทำคือเริ่มต้นใหม่ค่ะ วางอดีต ลบอดีตด้วยการไม่ไปยุ่งกับมัน แค่รู้ นี่อดีตของฉัน ในอดีตฉันเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ โอเค รู้ คลีน เคลียร์ จบ วาง ขอบคุณ เริ่มต้นใหม่ที่ปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวของเรา กลับมาที่ตัวของเรา แก้ที่ แก้ที่เราเสมอเสมอ ไพ่อยู่กับตัวเองเนี่ยค่ะ เนี่ย สองสามใบ บททดสอบที่ต้องมาทำคือการเริ่มต้นใหม่ ด้วยการทำปัจจุบัน สร้างอนาคตด้วยปัจจุบัน ถ้าเราไม่เริ่มต้นใหม่ อนาคตจะเป็นแบบเดิม แบบเดิม ซ้ำๆ ซ้ำๆ อนาคตใหม่ก็ไม่มี อนาคตเราก็ไม่ได้มาแก้เกม ไม่ได้มาทำเกมใหม่ๆ ไม่ได้สร้างอะไรใหม่ๆ เลยทำแบบเดิมๆทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นการตื่นรู้ครั้งนี้ บททดสอบที่ต้องทำคือการเริ่มต้นใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ นะคะ นี่คือโอกาสในชาติภพนี้ที่คุณได้มาเกิดเป็น เป็นโอกาสของคุณแล้ว คุณทำโซแพลนมาแล้ว หรือคุณมีกรรม กรรมแบบ เอ่อ เป็นเหตุให้มาเกิดนะ ตามหลักศาสนาพุทธคือมีเหตุและปัจจัยในการมาเกิด นั่นก็คือกรรมเก่า โภคทรัพย์เก่า อริยทรัพย์เก่าที่คุณทำมา ก็คือจิตใต้สำนึกนั่นแหละ หรือว่าจะเป็น โซแพลนนั่นแหละ แผนทางจิตวิญญาณที่ต้องลงมาเกิดอีกเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ ทุกคนจะต้องหาบางสิ่งบางอย่างของเราคืออะไร หก ถ้วย การถ้อยทีถ้อยอาศัย คุณต้องเริ่มต้นใหม่ รีเซ็ตใหม่ กลับมาเป็นความรักให้ได้ มีความรักในตัวเอง สร้างความรักออกจากตัวเอง ความรักอยู่ในเรา สร้างให้ได้ ผลิตให้ได้ มีเป็นของตัวเองให้ได้ นะ ไม่ว่าใครจะมาขอคุณก็มีแบ่งปันให้ ไม่ว่าคุณจะต้องไปรักกันและกันกับใคร คุณก็มีแชร์แบ่งปันกับเขา คุณจะไม่ไปวิ่งตามหาอีกต่อไป คุณสามารถมีได้ด้วยตัวเอง นะ แบ่งปันถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่ไปวิ่งตาม ไม่ร้องขอรอคอย เห็นไหมคะ ต่างคนต่างมีความรักให้แก่การรักตัวเองให้เป็นซะก่อน หันกลับมาที่เราซะก่อน ไม่ไปขอจากใคร เริ่มต้นใหม่ในเรื่องนี้นะคะ บททดสอบที่ต้องมาทำ เด็กถือถ้วย เริ่มต้นใหม่ในเรื่องนี้ เด็กถือถ้วยคือการสนุกสนานกับจิตใจ สนุกสนานกับการรักตัวเอง สนุกสนานกับชีวิตที่ตัวเองได้หันกลับมาดูตัวเอง แก้ไขตัวเอง ทำสมาธิ ตั้งหลัก มีจุดยืน เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีกฎแรงดึงดูดที่ดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดคู่รักความรักความสัมพันธ์ดีๆ ดึงดูดสถานการณ์ให้ความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่พัฒนาดีขึ้น แบบหกถ้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวตนขึ้นมาใหม่ บททดสอบของคุณในครั้งนี้ไม่ว่าคุณเจออะไรอยู่นะคะ ตรงไม่ตรงกับเรื่องนี้หรือไม่ แต่มันมีไกด์ไลน์ที่ทุกคนนำไปปรับใช้ได้ นั่นคือการกลับมารักตัวเอง มีจุดยืนของตัวเอง ตั้งมั่นตั้งหลักของตัวเองให้ได้แบบก้าวไม้เท้าและ Hermit และเริ่มต้นใหม่กับปัจจุบันเท่านั้น เพราะปัจจุบันเป็นตัวสร้างอนาคต อนาคตจะเกิดขึ้นอย่างไร อยู่ที่ปัจจุบันทำเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะทำปัจจุบันได้อย่างไรดีหรือไม่ดีอยู่ที่อดีตที่คุณเรียนรู้ทบทวน ก็คือ Hermit อยู่ดี High Priestess คือการทบทวน Hermit นะคะ อืม อ่ะ ขอสรุปสรุป random นี้หน่อยนะ บททดสอบที่ต้องมาทำ โอ้ กิเลส อัตตา ตัวตน ถอนอุปทาน ละวาง แต่เอามาใช้งาน จงอย่ามีตัวมีตน แต่จงใช้ตัวใช้ตนที่เรามีให้เกิดประโยชน์ เราอย่าไปมีตัวตนอัตตาฉันเป็นแบบนี้ ฉันต้องทำแบบนี้ ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉัน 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 หนูแบบนั้น หนูแบบนี้ ผมแบบนั้น แบบนี้ นั่นคืออัตตาตัวตนทั้งสิ้น อีโก้ทั้งสิ้น สุดท้ายทุกข์ ไม่พอใจ ไม่โอเค มีตัณหาอยากมีอยากเป็นอยากได้ แต่พอเราละวางอัตตา ฉันไม่ใช่ฉัน นี่ตัวตนยืมมาใช้ เป็นธาตุทั้งสี่ วันหนึ่งจากไป วันหนึ่งสลายไป วนชาติภพเกิดใหม่ เกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ เกิดเป็นคนอีกหรือเปล่า ฉันเป็นจิตวิญญาณ ฉันเป็นพลังงาน ฉันใช้อัตตาร่างกายนี้ทำภารกิจเป็นคนที่ดี ฉันใช้อัตตาตัวตนอีโก้ ความเป็นผู้นำ ความยึดมั่นถือมั่นนี้ถอนมันออก แต่ใช้เพื่อพัฒนาชีวิตเดินเกมชีวิตนะคะ คุณใช้เดวิลของคุณในทิศทางใดอยู่ที่คุณเลือกเลยนะคะ บททดสอบที่ต้องมาทำ มาจบชาติภพเก่าๆด้วยการที่เป็นชาติภพใหม่ชาติภพเนี้ย ทำใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่ เป็นใหม่ ชาติภพหน้าเป็นอย่างไร ทำจากชาติภพนี้เอาไว้ เหมือนเทปูนเทถนนลาดยางไว้ไปถึงเป้าหมาย นั่นแหละ อยู่ที่ตอนนี้เลย กิเลสอัตตาตัวตนของคุณละวางอย่างไร พลิกโฉมมาใช้งาน ใช้งานให้เกิดประโยชน์ดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจ และใช้ร่างกายจิตใจเราทำภารกิจเป็นคนที่ดี คิดดีทำดีพูดดี ดึงดูดสิ่งดีๆด้วยการปล่อยสิ่งดีๆออกไปเพื่อดึงดูดเข้ามา เพราะการจะดึงดูดได้เราต้องปล่อยออกไป เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ที่เจอสถานการณ์อะไรก็ตามเพราะเราปล่อยออกไปไม่รู้ตัว ปล่อยความโกรธรักโลภโกรธหลงยึดมั่นถือมั่นเกลียดชัง เราก็ดึงดูดแต่สิ่งอย่างนั้น สิ่งแบบนั้นเข้ามา แต่ถ้าเราอยากจะดึงดูดอะไร เราต้องจำเอาไว้ว่าเราต้องปล่อยออกไปแบบนั้น อ่า manifest คืออยากได้อะไร อยากดึงดูดอะไร manifest สิ่งนั้น แล้วปฏิบัติที่ตนเองให้เป็นสิ่งนั้น นะ มันถึงจะส่งออกไปและดึงดูด มันเป็นกฎในจักรวาลไปดูได้เลยนะคะ กฎใน สิบสอง ข้อ มีอยู่เรื่องนี้ พอเรารู้กฎของจักรวาล เราจะใช้ชีวิตในโลกง่ายขึ้น เราจะไม่วิ่งตามเกมโลก แล้วเราจะสงสารโลกด้วยซ้ำนะคะ ที่โลกถูกมิติใช้งานอะไรต่ออะไรมากมาย ทั้งเรื่องของกิเลสรักโลภโกรธหลง มันเป็นสโลแกนและคอนเซปต์หลักของโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นเดท คือจบ จบชาติภพเก่าด้วยชาติภพนี้ไง เราได้มามีโอกาสมาเกิดเป็นคนแล้วนะ เราต้องจบชาติภพเก่าด้วยชาติภพนี้คือสร้างใหม่ทำใหม่ แล้วจบชาติภพนี้จากที่วันนี้ย้อนกลับไปทั้งหมดทั้งชาติภพนี้เลยอะสิ่งที่เคยทำไว้ก็จบมันให้หมด เริ่มต้นไม่ทำซ้ำ เปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อที่จะลาดเอียงเทเอียงหรือลาดถนนลาดยาง ให้ทางเดินของเราไปในทางที่ถูกต้องที่สุดนะคะ บททดสอบที่ต้องมาทำ Justice ค่ะ คุณต้อง ตัดสินตัวเองพิพากษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครมาพิพากษาตัดสินค่ะ ไม่มี ไม่มีผู้บันดาลบันดลอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างปรุงแต่งขึ้นมา จักรวาลก็คือพลังงานที่เราเคยจากมา จักรวาลก็คือพลังงาน นะคะ ทุกอย่างมีรูปมีนาม มีการสั่นสะเทือนจนมันมีรูปมีนาม จนเป็นสสารธาตุทั้งสี่ เป็นสสารมืด เป็นหลุมดำ เป็นจักรวาล เป็นกาแล็กซี่ ทุกอย่างมีรูปมีนามเกิดขึ้นมาหมด กาแล็กซี่ก็เกิดขึ้นมาจากก่อนหน้านี้เป็นพลังงานที่มันเป็นฝุ่น เนบิวลา คือเป็นฝุ่นเป็นก๊าซ คือในอวกาศมันเป็นฝุ่นกับก๊าซอะแล้วก็เป็นพลังงาน เป็นสสารมืดพวกนี้มันหลอมรวมกระจัดกระจายไปมากมาย ใหญ่โตมโหฬาร จนมันเกิดรูปเกิดนามเป็นผนังเป็นเปลือกเป็นสสารอะไรอย่างเงี้ย มันมากมายจนเรานับไม่ได้กว่าจะมาเป็นโลกเรา กว่าจะมาเป็นข้างในโลกเรา กว่าจะมาเป็นสัตว์ กว่าจะมาเป็นยุคดึกดำบรรพ์ กว่าจะมาเป็นยุคมีมนุษย์ที่มาจาก แบบเหมือนคล้ายลิงจนมาเป็นเราที่สวยงามหล่อเหลาทุกวันเนี้ย มันยาวนานจนเราไม่ต้องนับอะแต่เราตื่นรู้เถอะ ตื่นรู้แล้วจัดตัดสินเลย ตรงฉินเลยว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิตชาติภพนี้จะเอาอย่างไรกับการวนเวียนว่ายตายเกิด มีจริงไม่มีจริงมองเห็นไม่เห็นมันศึกษาได้ ของพวกนี้ศึกษาได้นะคะ เพราะว่าสังสารวัฏภพภูมิอะไรมันมีอยู่ ศึกษาจากดาราศาสตร์จากนอกโลกนั่นแหละค่ะ เพราะก่อนจะมีดาวเคราะห์นี้มันเคยเป็นไม่มีดาวเคราะห์นี้มาก่อน เราศึกษาเรื่องก่อนที่จะมีดาวเคราะห์เสีย เราจะได้รู้ว่าเราคือใครวิวัฒนาการมันยาวนานมากมายแค่ไหนนะคะ อืม ราชินีดาบ ศึกษาเรียนรู้ แก้ไข พิจารณา ต่อสู้ ต่อสู้แบบที่เห็นไหม Justice และราชินีดาบท่านั่งคล้ายกัน มาจบเรื่องราวในโลกด้วยการใช้ชีวิตเป็นคนในโลกอย่างดีขึ้น จบภพจบชาติด้วยการเริ่มต้นใหม่ตัดสินตัวเองเลย พิพากษาตัวเองเลยว่าจะเป็นคนแบบไหน จะเอาอย่างไรกับชาติภพที่เหลือ แล้วถ้าต้องวนเวียนว่ายตายเกิดชาติภพหน้าฉันต้องมาเกิดเป็นใครที่ไหนอย่างไรทำ soul plan ทำแผนจิตวิญญาณ แผนเก่าก็เอามาใช้ดำเนินชีวิต แผนใหม่ก็สร้างขึ้นมาได้ จะได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ใช้ชีวิตไปแล้ว เราได้กำหนดไปบ้างแล้ว ดีกว่าเราไม่ทำเลย เราไม่คิดเลย เราไม่ตื่นเลย เราไม่รู้เลย อันนี้ไม่เกิดประโยชน์เลย เหมือนมาเกิดฟรี มาวนเวียนว่ายตายเกิดฟรีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาศัยการตื่นรู้นี้แหละค่ะ พัฒนางานภายใน พัฒนาจิตใจจิตวิญญาณนะคะ โอ้ แปดดาบ อาศัยจังหวะนี้แหละนะ ปลดล็อกแก้ปม แก้ไข transformation พลิกชีวิตจากสถานการณ์นี้แหละ ไม่รู้ว่าเจอสถานการณ์อะไรกันอยู่อ่ะ จะดีไม่ดีจะร้ายไม่ร้าย ใช้โอกาสเนี้ยขอบคุณ สิ่งดีสิ่งร้ายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะตื่นรู้เพื่อที่จะสลัดมันออกเพื่อที่จะใช้กายภาพนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดไม่ว่าคุณจะสมประกอบหรือไม่สมประกอบจะสวยหล่อไม่หล่ออะไรก็ตามจะอายุมากน้อยแล้ว วางสิ่งเหล่านี้ให้หมดมันเป็นสมมุติ เราใช้จิตวิญญาณทำงานในชีวิตที่เหลือของเราอย่างดีที่สุด ปลดล็อกปลดปมให้เราประสบความสำเร็จทางจิตใจจิตวิญญาณเดี๋ยวกายภาพเราประสบความสำเร็จตามนะคะ อยู่สุขสบาย อยู่ดีกินดีมีกินมีใช้คิดไปเลย เดี๋ยวมันจะค่อยๆมา ค่อยๆราบรื่น มากน้อย ต้องยอมรับเพราะมันมีเรื่องของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้อะกรรมเก่าในอดีตชาติภพนี้หรือจะชาติเก่าๆเราก็ต้องยอมรับเพราะเราไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรมแต่เราเกิดมาเพื่อรับผลบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดูไม่ดีดวงไม่ดีก็เพราะรับผลอยู่ก็ก้าวต่อไปก้าวต่อไปให้ได้หลุดพ้นมันให้ได้ด้วยสนุกสนานกับความยากลำบากนั่นแหละค่ะเออความยากลำบากแค่แต่ก่อนเราไปยึดติดเพราะมันไม่น่าสนุกมันไม่น่าสนุกเราจึงมีชีวิตที่ไม่น่าสนุกแต่ถ้าคิดว่าไม่เป็นไรมาเล่นบทคนลำบากมาเล่นบทคนรวยคนขัดสนคนทุกข์ใจเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้เองนะคะ โอ้ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงได้เองจริงๆด้วยแค่คุณกล้าที่จะเริ่ม กล้าที่จะลุยมันขึ้นมา กล้าที่จะปล่อยวาง กล้าที่จะอยู่กับปัจจุบัน อะไรที่ล้มเหลวก็เริ่มใหม่ อะไรที่มันเป็น Tower ล้มเหลวไปแล้วก็เริ่มใหม่เป็นหนึ่งไม้เท้า นะคะ เล่นเกมให้สนุก แม้ว่าชีวิตไม่สนุกก็สนุกกับความไม่สนุกนั่นแหละ เห็นไหมคะ ราชินีสนุกกับความไม่สนุกนั้น นะคะ หลับตาสงบทำสมาธิกับความวุ่นวาย กับกับสิ่งที่ไม่สนุกอะ ราชาไม้เท้ากับราชินีไม้เท้า สองเหรียญ สนุกกับสิ่งที่มันไม่สนุก นั่นแหละสนุกที่สุดแล้ว ท้าทายที่สุดแล้วนะคะ ห้าถ้วย สนุกกับความเสียใจ สมดุลมันให้ได้ เริ่มต้นใหม่ พักผ่อนหลับตาทำสมาธิเริ่มต้นใหม่ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าด้วยการอยู่กับปัจจุบันนะ ไม่ต้องไปข้างหน้าจริงๆวิ่งไปที่ไหนหรอก อยู่กับปัจจุบันก็คือไปข้างหน้าแล้ว นะคะ ไปข้างหน้าจะแบกรับจะเหนื่อยจะอะไรก็ตามเดี๋ยวมันก็จะวางได้ มันสิบไม้เท้าแล้วมันไม่มีสิบเอ็ดไม้เท้าแล้วนะคะ มันจะแบกรับไปกว่านี้มันไม่มีแล้ว แค่เรา ก้าวต่อไปอย่างมีสง่าผ่าเผย สง่าราศี The Emperor นะ ก้าวต่อไปอย่างเป็นผู้นำ เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง แต่ไม่มีอีโก้อัตตา เป็นมิตร รักไร้เงื่อนไข ไม่ตัดสิน ไม่แบ่งแยก วางเฉย อุเบกขา อยู่กับตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆผ่านไปได้ บททดสอบที่ต้องทำก็ประมาณนี้ เหมือนกันทุกคน แค่มาก น้อย รู้ ไม่รู้ รุนแรง ผ่านไปแล้ว เผชิญอยู่ หรือลุ้นว่ามันจะมาอีกไหม แต่เรื่องคล้ายกันคือเงิน งาน ทางโลก ครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ การประสบความสำเร็จ กิเลสตัณหา แพทเทิร์นเดียวกันทั้งโลก ย้ำนะคะว่าทุกคนทั้งโลกในโลก แพทเทิร์นเดียวกัน เกิด วนเวียนว่ายแต่เกิดในระบบเดียวกัน สังสารวัฏเดียวกัน ไม่ว่าจะศาสนาใด ก็ระบบเดียวกัน ระบบกาแล็กซี่เดียวกัน สังสารวัฏเดียวกัน แค่ต่างความเชื่อ ความเชื่อศาสนาลัทธิเรื่องในโลก เสพได้ ใช้ประโยชน์ได้ ใช้งานได้ ไปสนใจได้ แต่อย่าเอามายึดติด วางให้หมด นะ ใครยังขอพรเทพอยู่ขอพรแบบปล่อยวาง ขอพรเพราะเรารัก เราเคารพ เราศรัทธา เรามีความเชื่ออันบริสุทธิ์งดงาม ไม่ต้องไปขอพรให้ดลบันดาลอะไร ไม่มีใครดลบันดาลอะไรได้ นอกจากความคิดของเรา ดลบันดาลชีวิตเราได้ ทำลายชีวิตเราได้ ก็คือความคิด ระบบความคิดของเรา ระบบจิตใจของเรา การกระทำของเรา นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ random นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันกับคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสมาชิก Super Thanks นะคะ รวมไปถึงโอนค่าขนมและสนับสนุนทุกๆรูปแบบเลย สวัสดีค่ะ